นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟัง
มาแล้วครับมาแล้ว ร้านน้องไทก้าปลาสดมาแล้วครับ มาบริการขายปลานิลสดสดๆใหม่ๆ จากบ่อ ปลานิลสดสดๆขายกันในราคาถูกๆ เพียงกิโลกรัมละ 70 บาท 70 บาทเท่านั้นปลานิลสดสดๆจากบ่อมาถึงหน้าบ้านท่านแล้ว
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
หรือจะโทรหาเราได้ที่ 061-171-8422 ร้านน้องไทก้าปลาสดมาแล้วครับ มาจำหน่ายขายปลานิลสดๆ ตัวใหญ่ๆ สะอาด ปลอดภัย ขายกันในราคาถูกๆ ปลานิลสดๆ เพียงกิโลกรัมละ 70 บาท ปลานิลสดๆ กิโลกรัมละ 70 บาท 70 บาทเท่านั้น ด้านหน้าด้านใน ด้านซ้ายด้านขวา ได้ยินเสียงนี้แล้ว ยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับ เชิญครับ เชิญครับ
อีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่ work
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com